มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ท่านอ้น วัชเรศรโพสต์ภาพพร้อมข้อความแรกหลังเดินทางกลับจากไทยถึงเมืองนิวยอร์ก ภายหลังจากท่านอ้น วัชเรศร วิวัชรวงศ์และท่านอ๋องนายแพทย์จักรีวัชร วิวัชรวงศ์สองพระโอรสในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้เดินทางกลับมาประเทศไทยเป็นครั้งแรกในรอบ 27 ปี และเดินทางกลับสู่ประเทศสหรัฐอเมริกาไปยังท่าอากาศยานนานาชาติ จอห์น เอฟ เคนเนดี มหานครนิวยอร์กตั้งแต่วันที่ 15 สิงหาคมที่ผ่านมานั้น ล่าสุด 19 สิงหาคม 2566 ท่านอ้น วัชเรศร ได้โพสต์ข้อความแรกลง Facebook ส่วนตัว หลังจากเดินทางกลับเมืองนิวยอร์กประเทศสหรัฐอเมริกา โดยท่านอ้นได้โพสต์รูปภาพในอิริยาบถสบายๆขณะนั่งรับประทานพิซซ่า พร้อมระบุข้อความว่ากลับสู่เมืองนิวยอร์กหลังจากฝันอันสวยงาม กลับไปทำงาน กลับไปทำงานประจำ กลับไปรถไฟใต้ดินแน่นอน กลับไปนิวยอร์กพิซซ่า ท่านอ้น วัชเรศรโพสต์ภาพพร้อมข้อความแรกหลังเดินทางกลับจากไทยถึงเมืองนิวยอร์กค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ